เย่เย่เย่มาแล้วมาแล้ว อ๋อโอเคประสบความสำเร็จ ได้ไหมเอ่ย <laughs> เมื่อกี้ไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะปรากฏว่ามันไม่ขึ้นครั้งนี้ก็เลยลองไลฟ์ดูอีกรอบหนึ่งนะว่า อ่ะมาแล้ว <laughs> ขอปรบมือให้กับตัวเองนะคะเมื่อกี้เอไลฟ์แล้วก็พูดคนเดียวมาประมาณ10นาทีแล้วก็ไม่เห็นว่ามันขึ้นนะคะก็ทักทายแล้วก็ไม่มีใครขึ้นมาก็เลยอยากรู้ว่าพวกเราหายไปไหนนะคะก็เลย log out แล้วก็ log in เข้ามาใหม่อีกรอบ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะวู่วามไลฟ์วันนี้นะคะฉบับวันเสาร์เป็นฉบับสมบูรณ์ใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็ <laughs> ทักทายกันหน่อยนะคะทักทายกันด้วยชื่อเล่นแล้วก็บอกว่าอยู่ที่ไหนนะคะชื่อเล่นอยู่ที่ไหนวันนี้มีความสุขที่กี่เปอร์เซ็นต์มากันเลยค่ะมา ชื่อเล่นนะคะวันนี้มีความสุขกันที่กี่เปอร์เซ็นต์เย้มาแล้ว เมื่อกี้นี้ไลฟ์พูดอยู่คนเดียว งงนะคะ เมื่อกี้ไลฟ์พูดอยู่คนเดียว ก็ ไม่เจอใคร <laughs> ไม่เจอใครไม่เจอคอมเมนต์พวกเราไม่เจออะไรเลยนิ่งเงียบนะคะผิดวิสัยมากๆแล้วก็พูดมาประมาณ10นาทีก็เลย log out แล้วก็ log in เข้ามาใหม่นะคะเอาล่ะวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของการฉีดวัคซีนดีกว่านะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นใครที่อยู่ตรงไหนกันบ้างบอกมาหน่อยค่ะวันนี้ใครอยู่ที่ไหนและมีความสุขกี่เปอร์เซ็นต์ เออยู่ที่นี่ที่ไหนเนี่ยวิภาวดีนะคะโอเค วิภาวดีรังสิตนะคะมีความสุขที่ 98% 98% เลยนะวันนี้นะใครที่มีความสุขไม่ถึงนะคะก็จะแบ่งให้เต็มที่เลยค่ะมาค่ะมาค่ะมาคุยกันค่ะทักทายก่อนนะคะสวัสดีค่ะคุณนพรัตน์คุณศินีนาถนะคะคุณแบงค์ คุณอุดมสวัสดีค่ะคุณจันรุ่งสวัสดีค่ะคุณกุลยาใครที่เข้ามาแล้วนะคะช่วยบอกชื่อเล่นหน่อยแล้วก็มีความสุขที่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะอยู่ที่ไหนด้วยนะคะคุณอัศวินติดลบ75เอแบ่งให้นะคะแบ่งให้ สวัสดีค่ะลุงแหลมนะคะคุณโจ้พิษณุโลกใช่ไหมมีความสุขที่ 79% เลยก็ถือว่าเยอะมากนะคุณโจ้แบ่งให้เพื่อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะครูเอ คัมโบเดียนะคะแคมโบเดียก็มากัมพูชาก็มาลาวก็มานะคะ คุณพยมสวัสดีค่ะคุณพยม สวัสดีคุณต้นนะคะคุณต้นมีนบุรีสวัสดีค่ะ คุณนก คุณยุกใช่ไหมคะจากมุกดาหารวันนี้เพิ่งเลิกกับแฟน คุณยุกคะเอขอบอกให้ถ้าเพิ่งเลิกกับแฟนแล้วเรารู้สึกว่า เข้าใจ feel เนาะจิตใจมันก็จะรู้สึก ว้าเหวเหี่ยวเฉาสับสนนู่นนี่นั่นนะคะให้เวลารักษาใจและเมื่อเราเลิกกับแฟนสักระยะหนึ่งนะคะควรจะต้องฉลองเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เราเลิกกันนะคะมันทำให้เราเปิดประตูไปสู่ อะไรใหม่ๆบานใหม่ๆถ้าเขาใช่และเขาเป็นของเราและเราเป็นของเขาเดี๋ยวเขาก็กลับมาถ้าไม่ใช่ฉลองแล้วก็ไปเจอคนใหม่ค่ะอีกไม่นานนะคะเราก็จะได้คือฝึกวิทยายุทธตัวเองเพื่อที่เราจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามานะคะนี่มาแล้วมาแล้วคุณพรทิพย์สวัสดีค่ะโชคดีมากมาทานโชคดีที่เราเจอกันเช่นกันนะคุณพรทิพย์อยู่อังกฤษฉีดเรียบร้อยหรือยังคะ คุณหนุ่งหนิงนะคะคุณดุงดิงเหรอ 89% นะความสุขหูวันนี้พวกเราชาว ApailuckTan มีความสุขเยอะเลยนะคะผมโสด มีความสุขมากๆคุณครูวุฒิใช่ไหมคะก็มานะคะสวัสดีค่ะ คุณดอกหญ้ามีความสุขที่ 50% เลยใช่ไหมโอเคก็แบ่งความสุขให้กับทุกคนเลยนะคะแล้วก็ วันนี้อยากมา นี่ขออ่านก่อนคุณซินีนาฏนะคะบอกว่ามีความสุขมากๆได้รับกิมจิแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวว่างๆจะทำเมนูให้ทานถ้าทำเมนูอะไรแล้วก็แชร์มาด้วยนะคะอยากให้ทานกิมจิแล้วก็มีความสุขใครที่ได้เมนูอะไรก็แชร์เมนูมาด้วยคุณแจ็คจากสกลนครคุณพยอมค่ะอยู่โคราชมีความสุขที่ 97% เยี่ยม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 สวัสดีค่ะไม่ได้เข้ามานานสบายดีสบายดีนะคะคุณข้ามฟ้าสวัสดีค่ะคุณ พระ ประคองใช่ไหมคุณประคองสวัสดีเช่นกันนะคะสวัสดีค่ะ เรามาคุยกันดีกว่านะคะใครที่สั่งกิมจิไปแล้วได้กิมจิแล้ว <laughs> ใครที่สั่งกิมจิไปแล้วได้กิมจิแล้วนะคะพิมพ์คำว่ากิมจิมาเลยค่ะจะได้ทราบนะคะคุณแจ็คมีความสุขที่ 100% ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมคุณทิพย์พยายามอยู่ใช่ไหมพยายามมีความสุขหรือเปล่า กำลังจะเดินคนเดียวคุณอ้อมใจคุณอ้อมใจคะเดินคนเดียวเนี่ยเอ๋บอกให้นะคะถ้าเราเดินด้วยใจสตรองแล้วก็รักตัวเองมากพอเราจะไม่รู้สึกเหงาหรอกแต่เราต้องรักตัวเองมากพอนะคะทั้งสุขและทั้งทุกข์ครึ่งครึ่งนะคะคุณพนีนาถเป็นกำลังใจให้นะคะคุณอ้อมใจเข้ามาได้ถูกเวลาเลยนั่นน่ะสิทักทายอาจารย์เอครับคุณชีวิตติดล้อคุณชีวิตติดล้อ <laughs> จะเหมือนกับเงินติดล้อไหมอะ ฉีดเข็มแรกเรียบร้อยแล้วคุณพรทิพย์สุดยอดสุดยอดฉีดอะไรไปคะใครที่ได้กิมจิแล้วพิมพ์กิมจิเข้ามานะคะใครที่ อ่ะเรามาคุยกันเรื่องฉีดหรือไม่ฉีดดีกว่านะคะใครที่ คิดว่าฉีดแน่นอนฉีดวัคซีนแน่นอนนะคะพิมพ์1มาใครที่คิดว่าฉีดแน่นอนนะคะพิมพ์1ใครที่ไม่ฉีดไม่อยากจะฉีดเลยพิมพ์0เข้ามาขอซาวเสียงพวกเราหน่อยนะคะขอทราบความเห็นของเราหน่อย คุณพัชรีบอกว่าเพิ่งโดนแฟนทิ้งเศร้าเสียใจมากเล่าเรื่องแบบนี้นะคะเอ๊ะทำไมวันนี้เนี่ยหลายคนเลิกกับแฟนหลายคนโดนแฟนทิ้งหลายคนกำลังจะเดินทางคนเดียว หลายคนกำลังจะเลิกกับแฟนขอเล่าแบบนี้ดีกว่านะเรื่องของความรักนะคะ มันเป็นเรื่องที่ออกแบบไม่ได้เราอาจจะออกแบบชีวิตของเราได้เราอาจจะออกแบบหน้าที่การงานของเราได้เราอาจจะออกแบบหลายสิ่งหลายอย่างได้นะคะแต่ว่าความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันออกแบบไม่ได้จริงๆถ้าวันนี้เขาใช่คู่ของเรานะคะต่อให้เลิกกันไปร้อยรอบเดี๋ยวก็กลับมา ถ้าเขาไม่ใช่คู่ของเรา ต่อให้เราพยายามแค่ไหนมันก็ไม่ใช่ อันนี้ข้อแรกนะคะ เอให้ข้อคิดไว้นะคะ ใครที่ฟังแล้วฝากช่วยจดสรุปให้เพื่อนหน่อยนะ <coughs> อันที่สองนะคะ คือ วันนี้ ถ้าความรักนะคะ มันเป็นความรักถ้ามันใช่อ่ะ ถ้าของที่มันใช่หรือของที่มัน ถ้าของมันใช่นะ มันไม่ต้องพยายามนะ ของที่มันใช่มันจะไม่ยาก แต่ของที่มันยากมันมักจะไม่ใช่ ถ้าเราจะต้องพยายามเยอะแยะมากมาย มันไม่ใช่นะคะ ถ้าเราจะต้องฝืน ถ้าเราจะต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะแยะมากมาย สิ่งเนี้ยไม่ใช่เช่นกัน ข้อที่3นะคะ ถ้ามันเป็นความรักที่แท้จริง เราอยู่ด้วยเราจะต้องรู้สึกสุขใจขึ้น ถ้าวันนี้เราอยู่ด้วยแล้วเราไม่ได้รู้สึกสุขใจขึ้นนะคะ แปลว่ามันไม่ใช่แล้วแหละ การอยู่ร่วมกันมันจะต้องเป็นธรรมชาติ มันจะต้องไม่ฝืน ถ้าวันนี้เราจะต้องฝืนและรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมชาติ แปลว่าสิ่งนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ สิ่งต่างๆมันไม่ใช่นะคะ ปล่อยมันไป ปล่อยไปให้มันเป็นเรื่องราวของความสุขในอนาคตที่เราอาจจะมีความสุขของเราดีกว่า อย่าทำให้สิ่งนี้นะคะ มันทำให้เราต้องแบกกันไปแล้วก็ไม่มีความสุขเลย นะคะ อยากจะฝากข้อคิดไว้แบบนี้ วันนี้ถ้าเราจะต้องอยู่กับใครสักคนแล้วเราไม่ได้มีความสุขมากขึ้นนะคะ อยู่กับตัวเองให้มีความสุขดีกว่า อยู่ของเราสวยๆรวยๆ strong strong แบบนี้แหละ แล้วก็อยู่ให้มีความสุขกับชีวิตของเรา แล้วเราจะรู้เลยค่ะว่าจริงๆแล้วชีวิตของเรามีอะไรน่าค้นหามีเสน่ห์ แล้วก็มีความสุขขึ้นอีกเยอะ แต่ที่สำคัญคือตัวเราเนี่ยแหละก็จะต้องมีเสน่ห์ด้วย แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขด้วยนะคะ เอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆหัวใจเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวใจที่ก้าวเดินไปด้วยความเรียกว่าใจช้ำเลือดช้ำหนอง แต่เราก็ต้องยิ้มอยู่ข้างนอก หรือว่าหัวใจที่รู้สึกว่าฉันจะต้องลุกขึ้นมาสตรองนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ หัวใจหลายๆดวงที่รู้สึกว่าตอนนี้จับพลัดจับผลูไม่รู้ยังไงกำลังจะต้องเดินทางคนเดียว ต้องจากนี้ไปเนี่ยเคยเดินเป็นคู่จะต้องเดินคนเดียวแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ หลายๆหัวใจที่รู้สึกว่า ไม่รู้จะเลิกหรือไม่เลิกดีชั่งใจอยู่เนี่ย เอกก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ได้เจอคำตอบที่ใช่และคำตอบที่ถูกต้องนะคะ หลายๆหัวใจที่รู้สึกว่าเพิ่งอกหักเพิ่งรักครุฑไปเพิ่งเลิกกับแฟนไปเนี่ย เอกขอเป็นกำลังใจให้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับดวงใจหัวใจทุกดวงเลย นี่เหมือนคุณศิรินาถนะคะ บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้คนที่อกหักและกลับมารักตัวเองมากๆ เมื่อถึงเวลาคนที่ใช่จะตามหาจะเดินทางมาเจอเราเอง ถูกต้องเลยนะคะ ไม่มีใครก็สวยได้นี่ไงคุณนุ้ย อยู่ด้วยแล้วเรา happy นะคะ ใช่เลยนะคะ อย่างที่คุณพรทิพย์บอก มีหลายคนเลยนะคะ ที่บอกว่าอยากจะฉีดวัคซีน แล้วก็ surprisingly ที่มีหลายคนเหมือนกันที่ไม่อยากจะฉีดวัคซีน เราช่วยบอกเหตุผลหน่อยสิคะว่า เหตุผลที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะฉีดวัคซีนเนี่ย เพราะว่าอะไร ซันมานมาทันค่ะ ทันแน่นอนนะจ๊ะ เอเล่าแบบนี้ค่ะ พรุ่งนี้เนี่ยเอจะฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็คิวของเอเนี่ยเป็นคิวเช้าเลย จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเอได้คิวมาก่อนหน้านี้ นานมากแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้คิดว่าจะฉีด ก็ผัดผ่อนมาจนกระทั่งได้คิวนี้นะคะ ทีเนี้ย เอเล่าแบบนี้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเราจะรู้สึกนะคะว่าร่างกายเราอ่ะเป็นของเราแหละ แต่ว่าการที่ร่างกายเราเป็นของเราเนี่ย เราจำเป็นจะต้องดูแลนะ จะบอกให้ มันเป็นความรับผิดชอบของเราเต็มๆเลยนะคะ ที่เราจะต้องดูแล คุณนุ้ยฉีดมา2เข็มแล้ว เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ ฉีดอะไรคะ บอกหน่อย เล่าให้กันฟังหน่อยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เอจะเดินทางไปฉีดวัคซีนซีโนแวคที่เมดพาร์คนะคะ ที่โรงพยาบาลเมดพาร์ค นี่เลยเอเล่าให้ฟังแบบนี้สำหรับหลายๆคนที่ยังคิดอยู่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะฉีดดีไม่ฉีดดีฉีดดีไม่ฉีดดีนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากข้อคิดไว้คือ 1 การที่เราฉีดวัคซีน เป็นการที่เราฉีดวัคซีนนะคะ มันคือความรับผิดชอบของเรา มันคือความรับผิดชอบของชีวิตของเรานะคะ อันที่สองคือการที่เรารับผิดชอบต่อชีวิตของเราอะค่ะ มันเป็นการที่เรารับผิดชอบต่อสังคมด้วย และยังไม่พอนะคะ เรากำลังรับผิดชอบต่อครอบครัวของเราด้วยในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัว หรือว่าเป็นผู้ดูแลครอบครัว หรือเป็นลูกของครอบครัวก็ตามนะคะ เป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อแม่ก็ตามเนี่ย เรามีหน้าที่ที่จะต้องดูแลรักษาครอบครัวของเราให้ยังคงอยู่ เรามีหน้าที่ที่จะต้องดูแลร่างกายและจิตใจของคนในบ้านของเรา ถ้าวันหนึ่งที่เราป่วยขึ้นมานะคะ ลองคิดดูว่าถ้าเราป่วยขึ้นมา แล้วเราไม่สามารถจะดูแลตัวเองได้อะ คนที่เหลือจะเป็นยังไงกันบ้าง หลายๆคนที่บอกว่าฉีด2เข็มแล้วช่วยบอกหน่อยนะคะว่าฉีดอะไรแล้วก็ฉีดที่ไหนนะคะ นี่เล่าต่อนะคะว่าเวลาที่เราเจ็บป่วยไม่สบายอะค่ะ แน่นอนแหละเรารับผิดชอบตัวเอง แต่ไอความเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยค่ะ มันไปกระทบกับที่บ้านของเรา มันไปกระทบกับคนที่เรารักและคนที่เขารักเรานะคะ การที่เราเจ็บป่วยไม่สบายด้วยโรคอะไรก็ตาม มันไม่เป็นอะไรเพราะว่าคนสามารถมาดูแลเราได้ และเราก็สามารถดูแลตัวเองได้ด้วยนะคะ สมาชิกในครอบครัวก็สามารถมาดูแลตัวเองได้ แต่ว่าการที่เราอะค่ะ เจ็บป่วยไม่สบายด้วยโรคโควิด -19 ทำให้คนที่เรารักหรือคนที่เขารักเราเนี่ยคนในครอบครัวไม่สามารถจะมาดูแลเราได้เป็นโรคที่จริงๆแล้วเนี่ยโควิด -19 น่ากลัวไหมไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่สิ่งที่มันน่ากลัวคือมันน่ากลัวกับจิตใจของเราอะค่ะเอาจริงๆนะโควิด -19 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราการตายก็ตามหรือว่าคนที่หายก็ตามนะคะอัตราการตายเนี่ยน้อยมากเมื่อเทียบกับอุบัติเหตุ โรคร้ายอื่นๆแล้วนะคะอัตราการหายเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยโควิด -19 น่ากลัวไหมไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเมื่อมีผลกระทบกับร่างกายแต่ถามว่าอะไรเหรอที่คนเนี่ยกลัวโควิด -19 แล้วทำให้โควิด -19 เนี่ยน่ากลัว เพราะว่าโควิด -19 เนี่ยค่ะมันมีผลกับจิตใจของคนมากๆโรคอะไรอะคะวันนี้ที่เราเป็นแล้วอะ เราไม่สามารถจะ อยู่ร่วมกับใครได้ นะคะจะมีโรคอะไรนะคะที่1เป็นแล้วไม่สามารถจะอยู่ร่วมกับใครได้2คือเมื่อเป็นแล้วนะคะก็ไม่สามารถจะให้ใครดูแลได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารักหรือคนที่รักเราก็ตามไม่สามารถจะให้ใครอยู่ใกล้เราได้อีกด้วย แล้วจะมีโรคอะไรคะที่เราจะต้องถูกแยกตัวไปอยู่คนเดียว การที่เราเจ็บป่วยไม่สบายอ่ะเราก็รู้สึกแย่อยู่แล้วแต่วันนี้เราจะต้องถูกแยกตัวไปอยู่คนเดียวดูแลตัวเองไม่พอต้องดูแลสภาพจิตใจของตัวเองด้วยอ่ะมันจะต้องยังไงคะ มันจะท้าทายมากขนาดไหน เราจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอ่ะ กับสิ่งนี้กับความท้าทายเนี้ยมากขนาดไหน แล้วขอบอกนะคะว่า เวลาที่เราจะต้องต่อสู้กับความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ค่ะเราอะต้องต่อสู้กับร่างกายของเราอยู่แล้วเรายังต้องมาต่อสู้กับจิตใจของเราอีก แล้วมันจะมีโรคอะไรคะที่มันบีบคั้นหัวใจที่ทำให้เมื่อเกิดอะไรขึ้นเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเคสของน้าค่อมแล้วก็เคสของใครหลายๆคนนะคะมันจะมีโรคอะไรอะคะที่วันนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของเขาถึงงานศพของเขาเนี่ย ยังไม่สามารถมีใครไปงานศพของเขาได้อีกอะมันบีบหัวใจไหมอะ วันนี้ไม่มีคนเฝ้าไม่มีคนมาดูแลไม่มีคนที่สามารถไปหาได้ยังไม่มีคนสามารถไปส่งได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้ค่ะความน่ากลัวมันคือโรคที่ท้าทายจิตใจของเรามันคือโรคที่ท้าทายพลังใจของเรามันคือโรคที่ท้าทายจิตของเราไม่ว่าจะเป็นจิตตกจิตใต้สำนึกหรือว่าจิตสำนึกก็ตามนะมันคือโรคที่ท้าทายอะความสตรองของเราอย่าง 100% เลยเพราะฉะนั้นความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้แหละวันนี้ ถ้าเราสามารถดูแลรักษาตัวเองได้นะคะ เอบอกให้เราควรจะต้องดูแลตัวเอง เราควรจะต้องดูแลรักษาตัวเอง โควิดไม่ได้น่ากลัว แต่โควิดที่มีผลต่อจิตใจของคนน่ะทำให้จิตใจของคนน่ะกลัวแล้วก็สั่นคลอน เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถที่จะดูแลจิตใจของเรา การที่เราสามารถดูแลร่างกายของเรา มันคือความรับผิดชอบของเรา และมันเป็นความรับผิดชอบของเราเต็มๆเลยนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยรับผิดชอบต่อตัวเอง เพื่อรับผิดชอบต่อสังคม และเพื่อรับผิดชอบต่อคนในครอบครัวของเรา ด้วยการที่เราเนี่ยลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะมนุษย์ปุถุชนคนหนึ่งที่ต้องดูแลตัวเอง และไม่ทำให้คนในครอบครัวเดือดร้อน รวมทั้งไม่ทำให้คนในประเทศชาติเดือดร้อน ก็คือรับผิดชอบตัวเองด้วยการลุกขึ้นมาฉีดวัคซีนค่ะ ลงชื่อแล้วก็ฉีดวัคซีนซะ เพราะการที่เราฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ มัน reflect ถึงอะไรบ้าง หนึ่งนะคะ การรักตัวเอง วันนี้การที่เรารักตัวเองอะคือเราดูแลตัวเองได้ดีมากพอ เราดูแลสภาพจิตใจของเราได้ดีมากพอ เรารับผิดชอบ และเราดูแลคนในครอบครัวของเรา รวมทั้งรับผิดชอบต่อสังคม เพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราฉีดวัคซีน ไม่ว่าเราจะกลัวตายหรือไม่ ไม่ว่าเราจะกลัวเป็นโรคหรือไม่นะคะ หรือว่าไม่ว่าเราจะชอบรัฐบาลหรือไม่ชอบรัฐบาล เราจะชอบนโยบายหรือไม่ก็ตาม นี่มันคือร่างกายของเรา เรามีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบร่างกายของเรา เรามีหน้าที่ที่จะรักตัวเองนะคะ เพราะการรักตัวเองเนี่ยมันคือจิตสำนึกของเราด้วยจริงๆ การที่เรารักตัวเองเนี่ยมันทำให้เราไปต่อได้ ไม่ว่าเราจะอกหักรักคุดหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ สุดท้ายมันอยู่ที่การรักตัวเองเนี่ยแหละ การที่เราลุกขึ้นมาทำหน้าที่รับผิดชอบของเรา แล้วก็ไปฉีดวัคซีนนะคะ เรากำลังรักตัวเองอยู่ 2นะคะ การดูแลร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยเรากำลังรักตัวเอง 3 คือการที่เราไม่ปล่อยตัวเองให้เป็นภาระ ไม่ว่ากับใครก็ตามนะคะ เรากำลังรักตัวเอง เรากำลังเมตตาสังขารของเรา และเรากำลังกรุณาในร่างกายของเรารวมทั้งสังขารของเราเช่นกัน พรุ่งนี้นะคะ เป็นวันที่เอ๋ไปฉีดวัคซีน เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ๋ก็อยากจะลุกขึ้นมาเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยไปฉีดวัคซีนกันเถอะนะคะ เอ๋เชื่อว่าฉีดออกมาแล้วเนี่ยวัคซีนที่ดีที่สุดนะคะ คือวัคซีนที่เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้ไปรับวัคซีนที่เร็วที่สุดกันเถอะ ด้วยวัคซีนที่ดีที่สุดนะคะ การที่วัคซีนจะมีผลอะไรต่อมีอะไรเนี่ย เมื่อเทียบอัตราการตาย เทียบอัตราของผลกระทบนะคะ แล้วก็เทียบกับอะไรหลายๆอย่างเนี่ย เชื่อไหม มันยังไม่เท่ากับโรคเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามนะ แล้วนึกถึงตอนเราเด็กๆนะคะ เราไปฉีดวัคซีนกันโรคบาดทะยัก เราไปฉีดวัคซีนกันไข้หวัดใหญ่ เราไปฉีดวัคซีนที่นู่นที่นี่ เราไปฉีดมาตั้งเยอะแยะมากมายอะ เราไม่เห็นเคยถามหมอเลยอะว่าวัคซีนนี้ชื่ออะไรอะ วันนี้อยู่ดีๆเราลุกขึ้นมาถามหมอนะคะ เอ๊บอกให้ว่าวัคซีนเวลาที่ออกมา มันได้ผ่านการค้นคว้าวิจัยเยอะแยะมากมายแล้วแหละ เพราะฉะนั้นต่อให้เราจะต้องฝ่าฟันกับอาการปวดร้าวในร่างกายบ้างเมื่อยบ้าง หรือว่าเป็นไข้บ้าง หรือบางคนไม่เป็นอะไรเลยนะ แต่เชื่อเถอะยังไงเราก็จะปลอดภัยนะคะ เราอ่ะไม่มีทางจะเป็นเคส1ในแสนหรือ1ในล้านแน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ สมมุติว่าเราจะเป็น1ในล้านน่ะ กับการที่เราเป็นโควิดน่ะ เราคิดดูเอาละกันนะคะ ว่าเราอะถ้าวันนี้เราจะต้องรับผิดชอบอะไรสักอย่างหนึ่งอะรับผิดชอบตัวเองให้ได้ซะก่อน ถ้าเราจะต้องลุกขึ้นมาอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะคะ ลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตของตัวเองให้ได้ซะก่อน ถ้าวันนี้อยากที่จะรับผิดชอบอะไรต่ออะไร หรือว่าอยากจะดูแลครอบครัว ดูแลตัวเองให้ได้ซะก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าวันนี้ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้ขึ้นมารักตัวเอง ให้กลับมาดูแลหัวใจของเราแล้วนะคะ ดูแลจิตใจของคนทุกคนในครอบครัวของเราด้วย ดูแลร่างกายของเราให้สมบูรณ์แข็งแรง ใครที่รู้สึกอกหัก ใครที่รู้สึกว่ารักคุด หรือใครที่รู้สึกว่า วันนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่ไหวอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆก็ตามนะคะ อยากจะบอกว่า ถ้าไม่ไหวอีกต่อไปเนี่ย ลุกขึ้นมาทำใจของเราให้สตรองนะคะ อยากจะอ่าน feedback อันนึงให้ฟังนะคะ ซึ่งเป็น feedback ที่เอชอบมาก เพราะว่าอาจารย์เอสวัสดีค่ะ วันนี้หนูได้เรียน 21 วันฉัน strong ไป ได้เรียนไปเพียงแค่ 8 EP เท่านั้นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นคือหนูบอกรักตัวเองทุกวัน หนูมองเห็นสามีเปลี่ยนไป เพราะว่าหนูรักเขามากขึ้น และที่สำคัญคือลูกๆและครอบครัวสามัคคีกันมากขึ้น ขอบคุณ 21 วันฉันสตรองจริงๆ จากนี้ไปหนูจะสตรองและรักตัวเอง อีก feedback หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ได้เรียน 21 วันฉันสตรองไป สิ่งที่สำคัญเลยคือ การที่พี่คิดว่าไม่มีคนรักพี่และสามีเองก็ไม่รัก วันนี้ได้เปลี่ยนแปลงแล้วจริงๆค่ะ มันเกิดจากจิตของเราและมันเกิดจากทัศนคติของเราจริงๆ ทุกอย่างคือทัศนคติ ขอบคุณ 21 วันฉันสตรอง วันนี้นะคะ เออยากจะชวนทุกคนน่ะลุกขึ้นมาสตรอง ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ในคอร์ส 8888 8888 คืออะไร 8888 คือคอร์สที่เอามาช่วยโควิดโดยเฉพาะเลยนะคะ มี 4 คอร์ส 4 หลักสูตรด้วยกัน คือ 21 Sales Technique นะคะ Brand Up 2 หลักสูตรเนี้ยเป็นหลักสูตรที่ช่วยเราในเรื่องของการทำมาหากินเลย ใครที่ตันอยู่ในตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำมาหากินยังไงนะคะ เรียน 2 หลักสูตรนี้ คอร์ส 21 วันฉัน strong และคอร์ส Love Education นะคะ ใครที่อกหักรักคุด ใครที่รู้สึกว่าไม่รู้จะไปต่อยังไง ใครที่จิตใจกำลังอ่อนแอ ใครที่รู้สึกว่าฉันตื่นขึ้นมาแต่ละวันแล้วฉันไม่อยากแม้แต่จะยิ้ม เรียน 2 หลักสูตรนี้นะคะ แต่ใน 4 หลักสูตรเนี้ยที่มูลค่ารวมกัน 40,000 กว่าบาทเนี่ย เอามาร่วมกันนะคะ แล้วก็เปิดเป็นบุฟเฟ่ให้พวกเราเรียนด้วยราคา 8888 8,888 สามารถเรียนได้ทั้ง 4 หลักสูตรเลย ไม่ใช่แค่เลือกหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งนะคะ แต่เรียนได้ทั้ง 4 หลักสูตรเลย เป็นแพ็กเกจโควิดเท่านั้น เมื่อหมดโควิดนะคะ หมดอายุทันที เพราะฉะนั้นจะซื้อให้ใครตอนนี้ก็รีบๆซื้อ ซื้อให้ตัวเองเรียนก็รีบๆเรียนซะ การที่เรานะคะเติม สิ่งต่างๆ เติมความรู้ต่างๆ ให้กับสมองของเรานะคะ มันคือวิธีหนึ่งที่เราขอบคุณตัวเอง เมตตาตัวเอง กรุณาตัวเอง แล้วก็รักตัวเองจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนทุกคน 2 อย่าง 1 เชิญชวนทุกคนไปฉีดโควิดนะคะ ลุกขึ้นมารักตัวเองซะ 2 เชิญชวนทุกคนนะคะ มาลงคอร์สเรียน 8888 คือลง 4 คอร์สบุฟเฟ่นะคะ ในราคาโควิดนี่แหละ คอร์สออนไลน์ 4 คอร์สนี้ในราคา 8,888 นะคะ และ 3 คืออยากจะส่งกำลังใจให้กับทุกคนจริงๆ ใครที่รู้สึกว่าวันนี้ตื่นมาแล้วไม่อยากแม้แต่จะยิ้มเลย ไม่รู้ว่าจะเอากำลังใจมาจากไหนนะคะ ขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนเลย ใครที่มี Product มีอะไรต่างๆ อยากจะให้ช่วยรีวิวนะคะ ก็ติดต่อ inbox เข้ามาได้ ใครที่อยากจะโฆษณาเรามีพวกคลิปต่างๆนะคะ ก็ inbox เข้ามาได้เหมือนกัน คนที่สนใจคอร์ส 8888 นะคะ ทักมาว่าสนใจคอร์ส สนใจหลักสูตรเรียนออนไลน์ รีบๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะหมดโปรโมชั่นนี้แล้ว วันนี้คิดถึงทุกคนรักทุกคนมากๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ไปฉีดวัคซีน แล้วจะเข้ามารีวิวอีกทีหนึ่ง เข้ามาไลฟ์ให้พวกเราฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ เอกเขาบอกหลายๆคนที่จะฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือ 1ดูแลตัวเองให้มากๆ ดื่มน้ำให้เยอะเยอะจริงๆเลยนะคะ อย่างน้อยๆ1ลิตรเนี่ยจะต้องดื่มนะคะ 2 คือนอนหลับให้เพียงพอ เดี๋ยวคืนนี้ไลฟ์เสร็จเอะอาบน้ำสระผมแล้วก็หลับแล้วนะคะ 3 คือดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจของเรานะคะ ไม่เครียด ไม่ออกกำลังกายก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีน เพราะว่าเส้นเลือดมันจะสูบฉีดมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็3แล้วก็ข้อ4คือไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่สูบบุหรี่นะคะ ก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนอย่างน้อยเว้น 3 วันก่อนฉีด แล้วก็ 7 วันหลังฉีดให้ได้ รับรองค่ะ เพื่อให้ตัวยาเนี่ยนะคะ มีประสิทธิภาพสูงขึ้น หลายๆคนที่ฉีดแล้วอยากจะบอกแบบนี้ค่ะว่า การที่เราฉีดแล้วไม่ได้ป้องกันทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นการ์ดอย่าตกเด็ดขาด การที่เราฉีดแล้วเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ 3 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์ในการเพิ่มภูมิในการสร้างภูมินะคะ เพราะฉะนั้นใน 2-3 อาทิตย์เนี่ยที่เราเพิ่มภูมิและสร้างภูมิเนี่ยค่ะ ก็ อยู่บ้านซะนะคะ อย่าเพิ่งออกไปซนที่ไหนและที่สำคัญการ์ดอย่าตก ใครที่ยังไม่เรียนคอร์สออนไลน์นะคะ ลงทะเบียนเรียนคอร์สออนไลน์ให้ได้แล้วเราไปเจอกันในนั้นแน่ๆ เราจะรู้สึกได้เลยว่าชีวิตของเรามีค่าจริงๆ แล้วนะคะ ไปเจอกันในนั้นเราจะสนิทกันจริงๆด้วยนะคะ เอ๋บอกเลยว่าคอร์สเนี้ยมาทำโปรโมชั่นด้วยหัวใจจริงๆนะคะ ลูกศิษย์เอหลายๆคนที่เคยซื้อไปในราคาเดิมๆเนี่ย1คอร์สก็แพงกว่า 8,888 แล้วเขาเห็นราคาที่เอทำราคาโควิดเนี่ยก็ยังมาคอมเมนต์เลยนะคะว่าราคาถูกจนแทบจะเป็นลม เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราพัฒนาร่างกายและจิตใจของเรานะคะให้ความรู้กับตัวเองเถอะเมตตากับตัวเองให้มากๆกรุณากับตัวเองให้มากๆใครที่สนใจคุณครูกระดาษทรายสนใจนะคะใครที่สนใจนะคะ inbox เข้ามาทัก inbox เข้ามาว่าสนใจคอร์สออนไลน์นะคะเดี๋ยวทีมงานจะตอบไป คืนนี้เดี๋ยวเอจะต้องรีบไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะพรุ่งนี้คิวของเอเช้ามากแล้วก็เดี๋ยวจะต้องดูแลร่างกายตัวเองจริงๆแล้วนะคะ ใครก่อนทุกคนก่อนนอนนะคะ อย่าลืมกอดตัวเองแน่นๆแล้วก็บอกรักตัวเองมากๆนะคะใครที่ยังลังเลอยู่ว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดฉีดเถอะค่ะใครที่ยังลังเลว่าจะเรียนหรือไม่เรียนคอร์สออนไลน์เรียนเถอะค่ะนี่นะคะเอขออ่านคอมเมนต์สุดท้าย จากพี่โต้งนะคะขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์เอครับการฉีดวัคซีนมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ในการที่ ระบาดอย่างหนักและไม่สามารถจะ อะไรนะคะระบาดอย่างหนักและไม่สามารถจะหยุดเชื้อโรคโคโรนาที่อาจจะกลายพันธุ์ได้อีกการฉีดเพื่อสร้างภูมิให้สังคมและประเทศชาติจริงนะคะเห็นด้วยอย่างมากจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นคืนนี้นะคะส่งกำลังใจให้ส่งความรักให้ทุกคนนะคะเราไปเจอกันในคอร์สออนไลน์ให้ได้ใครยังไม่ลงทะเบียนลงซะใครยังไม่เรียนเรียนซะแล้วใครที่ยังไม่ตัดสินใจนะคะที่ลงทะเบียนในการฉีดโควิดฉีดเถอะค่ะวัคซีนนี้นะคะ ช่วยชีวิตของเราได้และเมื่อเรารักตัวเองนะคะเราจะเจอคนที่ใช่ที่กลับมารักเราเองเพราะฉะนั้นรักตัวเองให้ได้ซะก่อนนะคะไปเจอกันในคอร์สออนไลน์ให้ได้นะคะ4หลักสูตรนี้ใครสนใจ inbox เข้ามาขอส่งความรักให้ทุกคนนะคะเมตตาตัวเองให้มากกรุณาตัวเองให้มากแล้วก็ กอดตัวเองแน่นๆนะคะก่อนนอนคืนนี้นะคะคุณวราพักผ่อนกอดได้ไหมกอดกันเป็นกำลังใจให้เสมอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นกันนะคะขอให้มีร่างกายจิตใจที่แข็งแรงส่งกอดให้ในคืนนี้นะคะแข็งแรงมากๆรักตัวเองให้มากๆนะคะคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วไปเจอกันในคอร์สออนไลน์ใครยังไม่ลงทะเบียนลงด้วยนะคะฝากทุกคนช่วยแชร์ไลฟ์นี้ด้วยนะคะอยากให้ทุกคนได้ไปฉีดวัคซีนนะคะอยากช่วยรณรงค์เพราะฉะนั้นฝากช่วยแชร์ไลฟ์นี้ด้วยนะคะใครช่วยแชร์แล้วขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงจิตใจแข็งแรงแล้วก็เบิกบานเช่นกันนะคะอุ๊ยคุณวราน่ารักจังเลยฉีดก็ฉีดโอเคโอเค ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ค่ะ คุณแรมมี่บอกว่า "Thank you because I learn a lot from you. Thank you as well." ขอบคุณทุกคนมาก Good night ราตรีสวัสดิ์นะคะ ไปเจอกันในคอร์สออนไลน์ให้ได้ แล้วก็ฝากช่วยแชร์ไลฟ์นี้ด้วยนะคะ ตั้งใจมาไลฟ์นี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะ คืนนี้ไม่ควรจะนอนดึกกว่านี้แล้ว เพราะพรุ่งนี้จะต้องไปฉีดเช้าต้องนอนให้พอจริง ๆ แต่อยากให้ทุกคนนะคะ ได้เรียนคอร์สออนไลน์แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลงทะเบียนไปฉีดวัคซีนด้วยนะคะ ไปเจอกันให้ได้ค่ะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝากแชร์ด้วยนะ บ๊ายบายนะคะ Good night ทุกคนค่ะ รักตัวเองมากๆค่ะ ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ